ดิฉันนางสำรองเกิดในหล้า ตำแหน่งทสม.อำเภอนางรอง วันนี้ จะมานำเสนอผลงานนะคะ ทำที่ผ่านมาและปัจจุบันและจะบอกว่าในอนาคตจะทำอะไรบ้าง ดิฉันชื่อนางสำรองเกิดในหล้า เกิดวันที่ 22 กันยายน 2502 ปัจจุบันเกษียณอายุราชการแล้วนะคะในตำแหน่งกำนัน เป็นทสม.ตั้งแต่ ปี 2548 นะคะ ครั้งแรกเลยจะเป็น อาสาสมัครพิทักษ์ป่า ต่อมาก็ได้รับ ถูกเลือก แล้วก็ให้เป็นสมาชิกทสม.ของหมู่บ้าน แล้วก็ตำบล แล้วก็อำเภอจนถึงระดับจังหวัดนะคะดิฉันรู้สึกภูมิใจที่ได้ทำงานในเรื่องของสิ่งแวดล้อม เพราะโดยปกติสิ่งแวดล้อมบ้านเรานะคะไม่ใช่อยู่กับเราแบบคงที่ เราจะต้องมีการดูแลนะคะเหมือน4 ป.ที่บอกก็คือประสานปฏิบัติ ประเมินผลนะคะในการที่จะทำทุกสิ่งอย่างให้สิ่งแวดล้อมของเราได้อยู่เคียงคู่กับเราอย่างดีและมีการปรับใช้ ด้วยโครงสร้างของการทั้งภาครัฐและเอกชนและเครือข่ายที่เราทำนะคะ ในวันนี้ที่อยากจะบอกก็คือดิฉันดำเนินการในเรื่องใดบ้างนะคะเรื่องแรกก็คงจะเป็นเรื่องของในพื้นที่นะคะ ดิฉันได้อยู่ในเขตขององค์การบริหารส่วนตำบลนะคะนางรองของเรา ซึ่งในภาคส่วนตรงนี้นะคะเราได้รับการร่วมมือได้รับการประสานแล้วก็เอาใจใส่จากฝ่ายบริหารและฝ่ายสภา ตลอดจนข้าราชการส่วนไม่ว่าจะเป็นป่าไม้นะคะหรือชลประทาน หรือเทศบาลนะคะที่ให้การ ดูแลแล้วก็ให้ดิฉันได้มีส่วนร่วมในการที่จะ พัฒนาสิ่งแวดล้อมปรับปรุงสิ่งแวดล้อมดูแลทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมของอำเภอจนถึงจังหวัดของเรา ดิฉันอยากจะบอกก่อนเลยนะคะดิฉันมีความชอบในเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมของน้ำนะคะเพราะว่าดิฉันอยู่ใกล้เขื่อนลำนางรอง ใกล้ลำน้ำลำนางรองนะคะซึ่งลำนางรองจะไหลผ่านอำเภอของเราเกือบจะตลอดทั้งอำเภอนะคะไปตั้งแต่ ตำบลหนองไทรนะคะตำบลสะเดาตำบลนางรองตำบลบ้านสิงห์ นะคะไปหมดเลย ดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องดำเนินการก็คือรักษาคุณภาพของน้ำ แล้วก็สิ่งแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นป่าไม้ ทางเดินของน้ำนะคะบางครั้งน้ำที่อยู่ในลำคลองอาจจะมีพวกวัชพืช เราก็ประสานการปฏิบัติกับส่วนราชการไม่ว่าจะเป็นป้องกันจังหวัด หรือองค์การบริหารส่วนตำบลหรือภาคีเครือข่ายที่จะไปช่วยกันเอาน้ำ เอาผักตบชวาหรือเอาวัชพืชออกนะคะในเรื่องของสวนป่าหรือป่าไม้นะคะเราก็มีการปลูกพืชทดแทนนะคะป่าไม้ที่ถูกลักลอบตัดก็ดีเราก็จะมี การลงโทษทางสังคมนะคะว่าการตัดไม้แล้วเขาจะต้องเจออะไรบ้างอย่างธรรมชาติก็คือภัยแล้งอย่างที่เราสามารถที่จะทำประชาคมกันได้ก็ให้ทำประชาคมและแจ้งให้พี่น้องเรารับทราบนะคะ ส่วนในเรื่องของการปลูกป่าเพิ่มเติมนะคะเราจะปลูกทุกปี ดิฉันถือว่าดิฉันโชคดีมากนะคะที่ได้รับนะคะเป็นสมาชิกทสม.ได้ประชุมแล้วก็ได้รับรู้จากเพื่อนพี่น้องทสม.ในเรื่องของการที่จะดำเนินการกิจกรรมต่างๆดิฉันมีภาคีเครือข่ายในเรื่องของ อย่างปลูกป่านะคะเมื่อวันก่อนนะคะเมื่อสักสัปดาห์คือประมาณกลางเดือนพฤษภาคมนะคะเราปลูกป่าที่ชลประทานอ่างเก็บน้ำหนองทะโลก ซึ่งเป็นแหล่งน้ำใหญ่ที่สุดของนางรองนะคะ เรามีอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่เพื่อใช้ร่วมกับประปากับพี่น้องที่ใช้ในการเกษตรทั้งตำบล แล้วก็ได้ปลูกป่าร่วมกันนะคะเรามีสำนักงานคุมประพฤติ จังหวัดบุรีรัมย์สาขานางรองที่มีกำลังคน เรามีชลประทานที่มีเจ้าหน้าที่ชลประทานที่มีต้นไม้เรามีองค์การบริหารส่วนตำบล ที่มีรถดับเพลิงนะคะเราไม่ใช้เฉพาะดับเพลิงอย่างเดียวเรารดต้นไม้ก็ได้นะคะแล้วการดูแลแล้วก็ใช้ในเรื่องของ เครือข่ายคุมประพฤตินะคะมาดูแลต้นไม้ในทุกๆเดือนนะคะทำให้ พืชพันธุ์ต้นไม้ของเราสามารถไปดำเนินไปได้ ในเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมนะคะเรามีแหล่งกำจัด นะคะ จัดเก็บขยะอันตรายขยะรีไซเคิลหรือขยะที่ขายได้เรามีคนในหมู่บ้านที่มองเห็นว่าขยะบ้านเราก็สร้างอาชีพให้เขาได้ขยะอันตรายก็มีองค์การบริหารส่วนตำบลนะคะนำไปขายนำไปใช้นำไปเก็บให้เราทำให้เราปลอดภัยจากเรื่องนี้ แล้วในเรื่องอีกส่วนหนึ่งที่ดิฉันภูมิใจก็คือทสมนะคะเราดูธรรมชาติสิ่งแวดล้อมของบ้านเราว่าเรามีน้ำเรามีอากาศเรามีพื้นที่ดินดีน้ำดีนะคะเราสามารถที่จะเอาดินนะคะที่อยู่ในเรือกสวนของเรานะคะปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหารจนเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงทั้งตำบลนะคะอยู่3หมู่บ้านแล้วก็4หมู่บ้านนำร่อง เรามีหมู่บ้านที่ มีโคกหนองนาโมเดลนะคะที่เกิดจากทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมดีนะคะเขามีแหล่งน้ำเขามีการทำกินเขามีความรู้ ทำให้ดิฉันที่เป็นทสมนะคะรู้สึกภูมิใจที่ได้เป็นตัวอย่างเป็นแบบในการนำเขาประกอบอาชีพทุกๆอย่างไม่ว่าจะเป็นการปลูกป่าทดแทนปลูกป่าในสวนครัวเรือนละต้น หรือปลูกต้นไม้ตามที่สาธารณะหรือปลูกในสิ่งต่างๆสุดยอดภูมิใจของตำบลนะคะดิฉันมีวัดบ้านทุ่งที่ท่านผู้ใหญ่ก็เป็นสมาชิกทสมเหมือนกันนะคะเราได้ไปปลูกต้นไม้ที่วัดจากวัดที่เป็นที่เตียนโล่งนะคะไม่มีอะไรมีเฉพาะที่ตั้งวัด ตัวนี้นะคะทั้งพระทั้งโยมทั้งผู้นำนะคะไม่ว่าจะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านสมาชิกอบต.หรือส่วนที่เกี่ยวข้องจะพากันไปปลูกต้นไม้ทุกปีนะคะเราได้รับความร่วมมือและก็เปิดทางจากท่านนายอำเภอ ท่านเจ้าอาวาสแล้วก็ผู้นำทุกภาคส่วนทำให้ดิฉันภูมิใจว่า ดิฉันเป็นทสมของอำเภอนางรองนะคะแล้วก็เป็นกรรมการทสมของจังหวัด ที่ได้นำความรู้ที่เราได้รับจาก ทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมจังหวัดเราและดีใจที่เคยได้ไปร่วมประชุมที่กรุงเทพแล้วก็นำเรื่องนั้นมาขยายผลต่อในพื้นที่ทำให้พื้นที่ของเราเขียวขจี มีอยู่มีกินตามสินทรัพย์ของทรัพยากรธรรมชาติแวดล้อมที่เรามีอยู่ นะคะดิฉันภูมิใจมากอยากจะนำเสนอในเรื่องของน้ำนะคะเรื่องของน้ำนี่คือปัจจัย